จักรวันฉลองนะครับคือยี่สิบเก้าเมษายน อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นิดหน่อยเนาะเราเห็นตรงนี้ไหม ช่วงหนึ่งของพระศาสนาจักรเราก็ ถูกย้ายไปอยู่ฝรั่งเศส มีช่วงหนึ่งเนาะไม่รู้ว่านี่รู้ไหมในประวัติศาสตร์
คือ
โอเคเนาะไปไปอยู่ที่เมือง
ชาโลมา
ใช่ตอนสมัยช่วงนั้น คือยุคนั้นก็จริงๆก็มีปัญหานิดหน่อยนะก็ก็ไม่ได้บอกว่านะเพราะว่าเป็นยุคมืดเนาะอันนี้เป็นยุคที่ก่อนจะเกิดโปรเตสแตนต์นะครับอันนี้โปรเตสแตนต์ยังไม่มา อันนี้ก็เป็นเป็นยุคที่ศาสนาจักรช่วงนั้นกำลังเกิดวิกฤต กำลังฝักใฝ่ทางโลก กำลังมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่กำลังหลงผิดไปครับเนาะ นักบุญแคทเธอรีนเซียนาก็เป็นคนหนึ่ง เป็นบุคคลหนึ่งที่สำคัญ จริงๆก็มีอีกคนหนึ่งคือนักบุญบริจิตสองคนก็เป็นบุคคลที่สำคัญของศาสนาเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะครับ ที่ได้พยายาม พยายามเขาเรียกว่าอะไรพยายามให้ศาสนาจักรกลับมาอยู่ในร่องในรอยกลับมาอยู่ในทางที่มันถูกที่มันควร ไม่ใช่เป็นการฝักใฝ่ทางโลกไม่ใช่เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ไม่ใช่เป็นการที่ทำอะไรที่มันขัดต่อหลักคำสอน ศาสนาจักรยุคนั้น ถ้าเราไป ใครเคยไปยุโรปบ้างเอ่ย หลายๆคนนะหลายๆคนอาจจะเคยไปครับเนาะเราเห็นวัดวิหารมันโอ้โหมันใหญ่โตมากมโหฬารแบบ ถ้าเราสังเกตนะครับ วัดในยุโรป วัดเก่าของเขาคิดว่ากี่ร้อยปีถึงเรียกว่าวัดเก่า เราคิดว่ากี่ร้อยปีครับ อ่าอย่างน้อยๆก็ต้องหลักพันปีเนาะหกเจ็ดร้อยปีขึ้นไปอ่ะเลยกว่านั้นแน่นอน แต่ประเทศไทยแค่หนึ่งร้อยปีเราสึกว่านานไหมครับ อัสสัมชัญเนี่ยอัสสัมชัญเนี่ยมันประมาณแค่ ร้อยกว่าปีนะวัดหลังปัจจุบันนะครับเนาะแต่ว่า แต่ถ้านับวัดหลังแรกก็ประมาณสองสามร้อยปีประมาณนี้บวกลบนะครับเนาะ แต่สำหรับยุโรปเราลองคิดดูนะมันใหญ่มากมันโอ้โหอลังการมากมโหฬารมากแต่เนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อ หกเจ็ดร้อยปีที่แล้ว ซึ่ง เป็นอะไรที่มันแบบเหนือจินตนาการมากๆนะครับเนาะเราลองคิดดูว่ามะ สมัยก่อนมันยังไม่ได้มีเครื่อง เครื่องมือที่มันทันสมัยยังไม่มีอะไรที่มันแบบเหมือนปัจจุบันนะครับเนาะทุกอย่างยังใช้แรงงานคน ยังไม่มีเครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงที่มันทันสมัยในขณะนั้นแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างอย่างสวยงามมาก นะครับเนาะโอเคถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้ ดูผ่านอินเทอร์เน็ต นะครับเนาะ อันนี้มาดูสัญลักษณ์ของพระคริสต์เจ้าอันแรกเลยนกพิราบนี่เราเห็นอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้ว ต่อไปคืออะไร ลมปราณ ลมปราณเราจำได้ไหมตอนที่พระเจ้าทรงสร้างทรงทรงสร้างอาดัมพระเจ้าทรงเป่าลม ลมปราณให้ อาดัม สร้างมาจากดิน แต่ว่าเป็นพระเป็นพระเจ้าที่ทรงเป่าลมปราณให้กับ อาดัม ให้อาดัมพอลมปราณปุ๊บอาดัมมีชีวิต นะครับเนาะดังนั้น เวลาคนที่เสียชีวิตเนาะจึงไม่มีลมหายใจลมหายใจคือลมปราณลมที่พระเจ้าให้มานะครับเนาะ ต่อไปคือไฟไฟ หลังจากที่วันเปนเตคอสเตย์จำได้ไหมครับที่เราเห็นรูปรูปแรกๆที่เมื่อกี้ที่พระนางมารีเห็นไฟอยู่บนหัวของแต่ละคนก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ สัญลักษณ์ต่อไปคือตราประทับ เนาะ มันมีประมาณเนี้ยเราลองดูมีเมฆมีแสงสว่างน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ตราประทับ <coughs> มีพระหัตถ์ของพระเจ้า ก็เป็นสัญลักษณ์ต่างๆไอ้พวกนี้เราจะเห็นในไหน เมฆ เมฆเราเห็นตอนไหนครับเราจำได้ไหมตอนที่ชาวอิสราเอลเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารมีอะไรอยู่ข้างบนเขา มีก้อนเมฆเนาะก้อนเมฆอยู่เหนือพวกเขาตลอดเวลาไม่ให้พวกเขาร้อน เนาะถ้าเราจำได้ คนในอดีตเขารู้ไหมว่าเป็นพระเจ้าแน่นอนเขาไม่รู้เขายังไม่เข้าใจคำว่าพระเจ้าแต่เขารู้ว่ามีก้อนเมฆที่อยู่บนเหนือเขาที่คอยทำให้เขาเดินทางในถิ่นทุรกันดารมาสี่สิบปี มีแสงสว่าง มีเราก็เห็นบ้างน้ำมันศักดิ์สิทธิ์การเจิมจริงๆการเจิมเริ่มสมัยไหนคิดว่าการเจิมเริ่มสมัยไหนครับ แน่นอน <coughs> ก่อนตอนพระเยซูเจ้าใช่ไหม ก่อนแน่นอนใช่ครับ ในบรรดาอ่าในในอดีตการเจิมเนี่ยถูกเจิมให้กับบรรดากษัตริย์ต่างๆเนาะประกาศส่งให้ไปเจิมบรรดากษัตริย์ พวกนี้ก็เป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งแล้วตั้งแต่แรกๆแล้ว และก่อนที่พระเยซูเจ้าจะตายก็มีการเจิมด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันเป็นภาพเป็นภาพหนึ่งที่เราจะสื่อถึง และคิดว่าการเจิมก่อนที่พระเยซูเจ้าจะตายจำได้ไหมตอนไหน มีไหม คิดว่าก่อนที่พระเยซูเจ้าจะตายมีการเจิมไหมครับ ผมพูดไปแล้วว่ามีแต่เราคิดว่ามีตอนไหนคิดว่าที่เป็นสัญลักษณ์ของการเจิม เราจำได้ไหมครับตอนที่ พระเยซูเจ้าไปทานอาหารค่ำ แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง ได้นำ
อืม
น้ำมันหอมมาชโลมที่
เช้า
เท้าของพระเยซูเจ้าแล้วก็เอาอะไรเช็ดเอาผมเช็ด เป็นภาพ ที่พระวสารมันจะบอกว่าก่อนที่พระเยซูเจ้าจะจะถูกทรมานจะถูกสิ้นพระชนม์เนาะตอนที่เป็นสรรพสิ่ง สตรีคนนี้ ได้มาเจอพระเยซูเจ้าแล้ว แล้วก็หลังจากเราจะเห็นว่าหลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงดับพระชนชีพแล้วไม่มีการเจิมอะไรอีกเลย นี่เป็นการเจิมล่วงหน้ามันเป็นภาพเป็นภาพหนึ่งนะเป็นภาพหนึ่งที่เราจะเห็นว่าอ๋อ จริงๆมันก็มีการเจิมนะโอเคอาจจะไม่ได้เป็นการเจิมตรงๆที่เราเห็นแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันซ่อนไว้ในพระคัมภีร์ซึ่งโอเคนะสำหรับพวกเราอาจจะยากเนาะแต่ว่า แต่ถ้าเราเข้าใจมันช่วยให้เรามีความเชื่อที่มันลึกซึ้งมากขึ้นนะเนาะมีการเจิมก่อนละสตรีคนนี้ก็เป็นรูปแบบของการเจิมเนาะ โอเค ก็นี่เป็นตู้ศีลนะก็ในยุคแรกก็เป็นนกพิราบอะไรบ้างก็ เราจะเห็นบ้างประมาณนี้ นี่เรามาดูตรงนี้ที่ผมบอก ผลของพระจิตเจ้า อย่างที่ผมบอกว่าพระจิตเจ้าอยู่ในตัวเราแต่ละคนทำให้เรามีความรักมีความชื่นชมยินดีมีความสงบมีความอดทนมีความเมตตามีความใจดีความภาคเพียรความอ่อนหวานความซื่อสัตย์ความอ่อนโยนการรู้จักควบคุมตัวเองความบริสุทธิ์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นผลงานของพระจิตเจ้าที่อยู่ในตัวเราอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมอันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะที่บอกว่าเจอเงินตก เจอเงินตกแล้วเราทำไงดีเออเป็นความซื่อสัตย์หนึ่งมาอยู่ในนี้ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างเออเราอยากช่วยคนอื่นเป็นความเมตตาเป็นความใจดี เรามีความอดทนเรามีความภาคเพียรเรามีความสงบเรามีความชื่นชมยินดีเรามีความรักก็เป็นผลงานของพระจิตเจ้าทั้งหมดที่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 อยู่ในตัวเรานะเนาะ โอเคนะครับแล้วก็มาจากหนังสือคำสอน ซี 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 เดี๋ยวสักครั้งหนึ่งนะผมจะยกหนังสือมาให้ดูมันเล่มใหญ่มากก็ รอไว้ใกล้ๆหน่อยนะเนาะ แล้วก็นี่บรรทัดสุดท้ายเลยเรากลายเป็นบุตรของพระเจ้าที่มีความหวังในชีวิตนิรันดร หลังจากที่เราได้รับ ศีลล้างบาปแล้วเนาะก็จะมีการเจิมเราการเจิมแล้วล่ะทุกสิ่งทุกอย่างถูกล้างไป เราก็จะมีชีวิตใหม่เป็นชีวิตพระราชทานเป็นชีวิตที่อยู่กับพระเป็นเจ้าอยู่อยู่กับพระจิต จะนำเรา ทำให้เรามีความหวังอันนี้สำคัญมากๆบางครั้งเราพูดถึงความหวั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 ง เราคิดว่าความหวังคืออะไร ความหวังถ้าผมอยากยกตัวอย่างนะความหวังเป็นสิ่งที่ เป็นคำสัญญาเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นการ ทำให้เกิดขึ้นจริงแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่เกิดขึ้น ความหวังในชีวิตของเราก็มีหลายอย่างเนาะ อ่าก็หลายๆคนก็ เป็นโรคซึมเศร้าเพราะแล้วก็จนถึงขั้นฆ่าฆ่าตัวตายเนาะเขาไม่มีอะไร โอเคเขาไม่มีคุณค่าในชีวิตเขาลูกเขาแล้วก็ก็พอทำได้ แต่สุดท้ายแล้ว เขาฆ่าตัวตาย อันนี้พออาจจะอาจจะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนาะอันนี้เราก็พูดไม่ได้แต่อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไปว่า บางคนที่ดำเนินชีวิตเป็นคริสตชนอย่างดี ที่ผมยกตัวอย่างจากที่ บอนฮอฟเฟอร์ที่เคยยกตัวอย่างไป เขารู้ตัวว่าเขาจะตายเขารู้นะเขาอยู่ในค่ายกักกันของชาวยิวเขารู้ตัวเองว่าเขาจะตายแน่นอนอีกไม่นานนี่แหละจะตาย แต่เขาก็ยังดำเนินชีวิตด้วยความหวังเขาหวังว่าเออชีวิตเนี่ยมันไม่ได้สิ้นสุดมันไม่ใช่สิ้นสุดเลย มันเป็นแค่ทางผ่านที่ไปสู่ชีวิตหนึ่งแต่หลายคนรู้ว่าจะตายแล้วใช้ชีวิตแบบ เออแบบให้มันสุดๆไปเลย แต่อย่าลืมนะครับว่า ชีวิตมันไม่ได้จบแค่โลกนี้ เรายังหวังในชีวิตนิรันดร ดังนั้น คนเนี้ยเขาได้เขียนบทเพลงนะบทบทหนึ่ง เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในไลน์ครับเราลองไปฟังดูเป็นแต่ว่ามีเป็นต้นฉบับเป็นภาษาเยอรมัน แต่ว่ามีซับเป็นภาษาอังกฤษเราลองไปอ่านดู ผมคิดว่าข้อความในนั้นค่อนข้างที่จะกินใจเราเนาะ ข้อความก็พูดประมาณว่าเออไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขไม่ว่าจะมืดมนไม่ว่าจะอะไร ไม่ว่าจะวันพรุ่งนี้วันต่อไปก็มีพระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอในทุกช่วงเวลานะครับเนาะ โอเค ก็ คิดว่าประมาณนี้ โอเค ก็ที่เหลือก็เป็นผลงานของพระเจ้าที่เราสามารถไปอ่านเองได้นะครับเนาะก็ไม่ได้มีอะไรนะ โอเคนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าไม่มีการเรียนการสอนนะครับเนาะก็คิดว่าได้ประกาศไปในไลน์จะประกาศลงไปในไลน์รอบหนึ่งเนื่องจากว่าผมกับคุณพ่อนาไม่ได้อยู่ทั้งสองเนาะเพราะว่าเนื่องจากอาทิตย์หน้าเรามีติดภารกิจมีงานบวชพระสงฆ์ที่สังฆมณฑลเชียงใหม่ครับแล้วก็อาจจะไม่สะดวกแต่ขอให้พวกเราถ้ามีโอกาสถ้าว่างๆก็มาเข้าวัดนาก็ได้ไม่ไม่มีปัญหา โอเคก็สำหรับอาทิตย์นี้คิดว่าประมาณนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้เราเตรียมตัวอย่างดีที่จะต้อนรับ พระกุมารมาบังเกิดนะครับเนาะไม่ใช่มาบังเกิดเฉพาะในวัดแต่ขอให้มาบังเกิดในจิตใจของพวกเราแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ให้เราเตรียมพร้อมนะ แล้วยิ่งเป็นพิเศษสำหรับพวกเราที่เป็นคริสตชนก็ขอให้พระกุมารที่เราบังเกิดก็ได้สถิตอยู่กับพวกเราทุกคนนะโอเคนะ สุดท้ายเราจะสวดภาวนาด้วยกันนะเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยศรัทธาพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อตายอาเมนเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนโอเคครับพบกันในสัปดาห์ที่ สามเนาะ